งั้นขออนุญาตถแถลงข่าวในนามของหัวหน้าพักประชาชนนะครับก่อ,อ,อนเริ่มนะครับสืบเนื่องจากเมื่อสักครู่ทางพักภูมิใจไทยนะครับได้ออกมาถแถลงข่าวแสดงจุดยืนนะที่พร้อมจะสนับสนุนให้พักเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่ว่าพักเพื่อไทยจะเสนอผู้ใดนะครับเป็นดํารงตําแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับดังนั้นเนื้อหาสาระในการถแถลงข่าว ในนามของพรคประชาชนต่อจากนี้ก็จะยืนบนพื้นฐานข้อเท็จจริงนะครับที่เราทราบจากข้อเนื้อหาสาระล่าสุดนะครับวันนี้ในฐานะหัวหน้าพรคประชาชนครับต่อการเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทรรนราษฎรในวันพรุ่งนี้ผมในฐานะหัวหน้าพักประชาชนครับขออนุญาตยืนยันอุดมการยืนยันทางการเมืองของจุดยืนทางการเมืองของพรคประชาชนว่าเรายังคงมั่นคงเหมือนเดิม เราเคยให้ไว้ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเมื่อถึงปีที่แล้วครับรัฐสภามีการพิจารณาให้ความเห็นชอบต่อคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรมัมนตรีซึ่งเราเคยได้สื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในฐานะอดีตพักเก้าไกลว่าเราไม่เชื่อว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นจากการผสมผสานของพักการเมืองที่มีความเชื่อทางอุดมการณ์กันต่างขั้วจะสามารถผลักดันนโยบาย ที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้จากการประเมินการทํางานของรัฐบาลที่ผ่านมาตลอด1ปีครับทั้งในเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันรวมถึงการยกระดับประชาธิปไตยพวกเรายังคงยืนยันคําเดิมแม้วันนี้ตําแหน่งนาย,ยกรัฐมนตรีจําเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนคนแต่จากข่าวที่ปรากฏพัรร่วมรัฐบาลชุดเดิมมีความประสงค์จะเดินหน้าเป็นรัฐบาลต่อ โดยการเสนอชื่อคุณชัยกเกษมนิติสิริตัวแทนของพรรคเพื่อไทยที่มีจํานวนสอสอมากที่สุดในบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนคุณเศรษฐาทวีสินดังนั้นพรรคประชาชนขอยืนยันว่าเราจะเดินหน้าทําหน้าที่ต่อในฐานะแกนนําพรรคฝ่ายค้านโดยไม่มีส่วนร่วมในการโหวตสนับสนุนคุณชัยกเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีเนื่องจากเป็นหน้าที่ของพรรคร่วมรัฐบาลครับ ที่จะต้องร่วมกันเสนอชื่อและคาดว่าจะได้มีการตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและแม้พรรคประชาชนจะไม่สามารถเสนอชื่อบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีในนามพรรคตนเองได้แต่ผมมีความพร้อมที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรที่เราต้องการผลักดันในอีกหลายเรื่องครับที่ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้น เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่เรายังคงจะใช้กลไกในรัฐสภาอย่างเต็มที่เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้ทางพรรคประชาชนขอยืนยันเช่นกันว่าถึงแม้เราเป็นพรรคฝ่ายค้านแต่เรายังมีอีกหลายภารกิจในการสร้างการเปลี่ยนแปลงระบบก,การเมืองในระบอบประชาธิปไตยมีอีกหลายวาระครับที่เราจําเป็นจะต้องผลักดันร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลตัวอย่างสําคัญของวาระดังกล่าวซึ่งผมเชื่อว่าได้ถูกตอกย้ําในสังคม เห็นตรงกันแล้วในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเพื่อทบทวนขอบเขตอำนาจหน้าที่และโครงสร้างขององค์กรอิสระและรัฐธรรมนูญเพื่อทบทวนเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมให้เป็นเรื่องของความรับผิดรับชอบทางการเมืองให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่กลุ่มคนไม่กี่คนมาเป็นผู้ตัดสินเพื่อทบทวนเงื่อนไขของการยุบพ,พัก ให้สอดคล้องเป็นไปตามหลักสากลซึ่งสามารถดําเนินการได้คู่ขนานกับการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสอสอรอที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนดังนั้นหลังจากนี้ครับทางพรรคประชาชนเราจะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าวผ่าน,นกลไกของรัฐสภาและเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลและนายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับเราในภารกิจดังกล่าวเพื่อทวงคืนอำนาจสูงสุดที่เป็นของพ่อแม่ที่น้องประชาชนครับก็สำหรับการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอ